ไร คุณจะได้แต่สิ่งที่ มันเหลือๆแล้วอะ คนอื่นเขาไม่กินอะ เอาไหม เอาไหมคะ โอ้ยนึกว่าเอาทำได้แบบเฮ้ยเอาก็ได้ <laughs> ไม่เอา มองใหม่ มองบริษัทมองทั้งบริษัท มองเลยว่าวันเนี้ย วันนี้มีฝ่ายการเงินมาใช่ไหมคะ มีการเงินมาไหมเอ่ยเหมือนในรายชื่อมีการเงินใครเป็นการเงินคะการเงิน การเงิน การเงินทำอะไรเอ่ยหลักๆ
การเงินเรียกเก็บชำระหนี้แล้วก็เอ่อรับชำระหนี้จากลูกค้าและจ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ค่ะ
โอเค การเงินเวลาตอนตามเงินลูกค้าค่ะตามไงเอ่ย
เอ่อถ้าระบบของบริษัทเนี่ยค่ะจะมีเป็นขั้นตอนเป็นเจ้าหน้าที่ของแต่ละคนรับผิดชอบโดย
เวลาคุยกับลูกค้าค่ะขอทวงหนี้ลูกค้าไม่จ่ายมาสามเดือนแล้วเราคุยไงคะ
อ๋อถ้าคุยกับลูกค้าอาจจะบอกว่า เอ่อแจ้งทางลูกค้าว่าทางบริษัทเนี่ยเอ่อจากเช็คจากระบบแล้วมียอดค้างชำระเท่านี้ไม่ทราบว่าลูกค้าเนี่ย ยอดที่ทางของลูกค้ามีตรงของเราหรือเปล่า
อืม
ถ้าถ้าไม่ตรงก็จะบอกว่าขอแฟกรายละเอียดไปให้ลูกค้าดูว่าเรามียอดประมาณนี้
อืม
ทางลูกค้าช่วยพิจารณาว่าตรงกันหรือเปล่า
ลูกค้าตอบมาว่ารู้หมดทุกอย่างอะแต่ไม่จ่าย
<laughs> ถ้าถ้าลูกค้ายังไม่จ่ายชำระเราอาจจะถามปัญหาก่อนว่าติดขัดที่ไหนเราอาจจะส่งเจ้าหน้าที่เป็นเซลล์ เข้าไปคุยกับทางลูกค้าว่าติดปัญหาอะไรเพื่อที่เราจะช่วยกันแก้ไข
อืมโอเค ทางการเงินตอบได้ดีนะคะก็คือไม่ว่าจะเกิดเหตุอันใดขึ้นเขาก็ยังไม่มีอารมณ์กับลูกค้าไม่มี feedback ที่แรงๆกลับไปเพราะยังไงก็ยังเป็นลูกค้าแต่บางเจ้าที่กุ้งเคยเจอไม่ใช่ ฉันมีหน้าที่ตามเงินตามเหมือนคนทวงหนี้นอกระบบอะค่ะ พี่ไม่มีพี่ไม่จ่ายหมายความว่าไงพี่อยากอยู่ดีๆหรือว่าจะซื้อของไปต่อ เคยไหมฮะเราเคยทำกิริยาแบบนี้กับลูกค้าไหมคะ ไม่เคยนะเพราะถ้าเคยเนี่ยบริษัทจะเสียหายนะคะ ไม่ใช่หน่วยเดียวที่เสียหายแต่เสียหายไปทั้งระบบแต่เมื่อกี้ถามหน่อยว่าพอสุดท้ายแล้วบอกให้เซลล์ไปคุยทำไมให้เซลล์ไปคุยฮะ
เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ลูกค้าของเราจะติดต่อผ่านเซลล์จะไม่ได้ติดต่อกับการเงินโดยตรงค่ะ
อืมแล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งไหมว่าเซลล์เขามีจิตวิทยาที่ดีในการจะคุยกับลูกค้านอกจากสัมพันธ์ส่วนตัวละสนิทกันละคุยกันเฮฮาปาร์ตี้ได้ละเขามีจิตวิทยาในการจะทวงหนี้แบบละมุนละม่อม กว่าเรา ใช่ไหมคะเห็นไหมฮะแผนกการเงินเวลาทวงเงินไม่ได้ทวงด้วยตัวคนเดียวต้องทวงแล้วคิดถึงว่าใครช่วยเราได้บ้างไม่ใช่ยึดถือว่าฉันมีหน้าที่ตามเงินตามเหมือนตามหนี้นอกระบบเลย จำไว้ว่าคุณหนึ่งหน่วยสามารถทำให้ทั้งระบบพังได้เลย ลูกค้าจะเกิดการบอกต่อทันทีถ้าทำแบบนั้นแต่ถ้าไม่เคยทำก็ดีแล้วแต่นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆว่าหนึ่งหน่วยถ้าหนึ่งหน่วยเสียหายทั้งระบบก็เสียหายนะคะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหมือนกัน feedback loop คืออะไร feedback loop ไม่ได้หมายความว่าเราไปสอบถามความคิดเห็น จากลูกค้านะฮะในกรณีนี้ไม่ใช่มันเป็น feedback คือเหตุผลหนึ่งจะโยงให้เกิดอีกเหตุหนึ่งและในขณะเดียวกันไอเหตุที่เกิดขึ้นก็จะไปโยงให้เกิดเหตุก่อนหน้านี้เช่นกัน อันนี้ให้เห็นภาพสถานการณ์ที่หนึ่งจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่สองในขณะเดียวกันสถานการณ์ที่สองจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่หนึ่ง ยิ่งดูยิ่งงงไปต่อดีกว่า ตัวอย่าง วันนี้เราเงินเดือนขึ้น ชอบไหม เงินเดือนขึ้นวันนี้บริษัทประกาศมาทุกคนเงินเดือนขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหท่าน ซี อี โอ บอกอย่าพูดอย่างนั้นสิ ดีใจไหมคะ สาเป็นสาเหตุของอะไร ทันทีที่เงินเดือนขึ้นเรารู้ปุ๊บเราทำยังไงไหนใครมีแผนทันทีเลยในหนึ่งวินาทีทันทีที่รู้ว่าเงินเดือนขึ้น ใครมีแผนนะยกมือหน่อย เอาคุณกุ้งกุ้งมีแผนแล้วนะ ทันทีที่บอกเงินเดือนขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเลย ใช้หรือเก็บ ไหนใครใช้ฮะ ยกมือหน่อยกล้าๆหน่อย สมการเรา สมการเราเขียนไม่ได้ปกอ่ะอันนี้มีสามตัว รายได้ ใช้เก็บออม สมัยก่อนรายได้ลบใช้เท่ากับเก็บออม กับอีกสมการหนึ่ง รายได้ ลบเก็บออมเท่ากับใช้จ่าย ใครใช้สมการที่หนึ่งยกมือยอมรับมาซะดีๆ ใครใช้สมการที่สอง มีนิดนึงและที่ไม่ยกคือสมการชีวิตสับสน ใช้ทั้งสองอันแล้วแต่ ภาวะเอื้ออำนวยใช่ไหมคะพยายามใช้สมการที่สองไว้ให้บ่อยๆเศรษฐีใช้สมการนี้ทั้งนั้นรายได้ลบเก็บออมแล้วจึงใช้จ่ายนะคุณไม่สำคัญเลยว่ารายได้คุณเท่าไหร่วันนี้สำคัญว่าคุณวางแผนเก็บออมยังไงคุณถึงรวย ไปดูสาเหตุกัน เงินเดือนขึ้น ซื้อบ้านอยากซื้อบ้านขึ้นมาทันทีตอนแรกกู้แบงก์ไงก็ไม่ผ่านพอพอเงินเดือนขึ้นปุ๊บ มีความอยากซื้อบ้านทันที แต่ถามจริงเหอะคนที่มีความอยากซื้อบ้านในใจเนี่ย การทำงานจะเหมือนคนที่ไม่ได้มีความอยากอะไรหรือฝันอะไรไหม ใครเคยเป็นวัยรุ่นนะ โอ้ยนี่เคยเป็นเลยเว้ยเว้ยเว้ยเคยเป็นถามหน่อยตอนเป็นวัยรุ่นทำงานยังไม่มีภาระไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช้เงินยังไง
ใช้ก็คือตามตามใจตัวเองค่ะอยากซื้ออะไรก็ซื้อ
เช้าเอ่อเย็นเที่ยวเช้าทำงานเย็นเที่ยวเช้าทำงานพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ช้อปปิ้งถูกไหม ทันทีเต็มที่เวลาไปทำงานเป็นไง คุยลุยก่อนเลยงานทีหลังแต่คนอยากซื้อบ้านทำแบบนั้นได้ไหม วันนี้ใครใครซื้อบ้านแล้วดีกว่า ใครซื้อบ้านแล้วคะ บ้านคอนโดได้หมดนะอุ้ยนั่งหลังเลยซื้อบ้านแล้วตอนซื้อบ้านแล้ว feeling เราอารมณ์เรา โทษนะ ต่างกันยังไงฮะกับตอนยังไม่ซื้อ
ต่างกันค่ะ เพราะว่าต้องวางแผนการใช้ชีวิต
อืม
การใช้เงินอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วการทำงานล่ะคะต่างไหม
เอ่อต่างค่ะ
ต่าง มาเดี๋ยวบอกให้ว่าต่างยังไง ตอนยังไม่ซื้อบ้าน คุณแคร์งานที่คุณทำเท่าวันที่ซื้อบ้านแล้วไหม
ไม่
ไม่เพราะอะไร ฉันไม่แคร์ อย่ามาเปรี้ยว ไม่ถูกใจมาลาออก don't care ฉันมีเงินใช้แต่วันซื้อบ้านละเป็นไง เอ้ยมึงอย่างทนอีกนิดปลายเดือนกูจ่ายค่าบ้านใช่ไหม เพราะฉะนั้น การเดินเข้าที่ทำงานหรือการปฏิบัติงานในแต่ละวันต่างหรือไม่ เชื่อเลยคนที่ซื้อบ้านแล้วหรือมีความฝันว่าอยากจะทำอะไรเขาจะเดินเข้าที่ทำงานแบบกระฉับกระเฉงตื่นทุกวัน มองหน้าเพื่อนอยากคุยกับผู้บริหารและไม่กลัวใครทั้งนั้นเพราะสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือกลัวว่าความฝันเขาจะไม่สำเร็จ แต่ถ้าคนที่วัยรุ่นเอ้ยกูไม่สนอย่ามาด่ากูเดี๋ยวกูลาออกใช่ไหมเพราะแคร์ไหมคะงาน ไม่แคร์แคร์บริษัทนะ ไม่แคร์เพราะวันนั้นยังไม่มีภาระอะไรเลยยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยยังไม่รู้เลยว่า คำว่าวินาทีสุดท้ายที่ต้องทำให้ได้มันคืออะไร แต่วันเนี้ยท่านทั้งหลายที่นั่งในห้องนี้ไม่ใช่แล้วนะท่านอยู่ในภาวะที่เดินปุ๊บต้องกระฉับกระเฉงเข้าที่ทำงานมองหน้า ไม่ใช่มองหน้าวิทยากรมองหน้าเพื่อนมองหน้าทุกคนเลยโอเคไหมคะนะ เพราะฉะนั้นพออยากซื้อบ้าน จึงเป็นสาเหตุของการ ได้รับเงินเดือนขึ้น เฮ้ย ถ้าพูดแต่แรกเนี่ยงงทำไมอยากซื้อบ้านแล้วได้เงินเดือนขึ้นเพราะทันทีที่คุณมีความฝันคุณจะทำทุกอย่างแบบกระตือรือร้นทำแบบใส่ใจทำแบบรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเจ้านายเห็นไหม เห็นเชื่อเถอะคนเป็นเจ้านายเขาไม่มองแค่โต๊ะตัวเองค่ะเขาจะมองคุณทั้งหมด และมองภาพรวม ไม่ได้หมายความว่าวันนี้คุณตกท่อมาสายแล้วเขาจะกาหัวคุณเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบ็คลิสต์เลยไม่ใช่เขามองคุณทั้งปี คุณทำดีมาตลอดทั้งปีวันนี้คุณตกท่อมาทำงานสายวันเดียวอ่ะเขาไม่สนใจหรอก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความอยากซื้อบ้านหรือมีความฝันเป็นของตัวเองเชื่อเลยว่าการปฏิบัติตัวคุณต่างและเมื่อปฏิบัติตัวต่างเงินเดือนคุณย่อมขึ้น นะ วงกร <laughs> วงจรย้อนกลับแบบเสริมมันคืออะไร มันคือภาวะอื่นๆที่เข้ามาจะเสริมหรือจะบั่นทอนเดี๋ยวมาดูกัน ตัวอย่างนี้เลยค่ะดอกเบี้ย คำถามเลยถ้าดอกเบี้ยขึ้นอยากซื้อบ้านไหม โนทันทีหรือไม่ขึ้นก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว สมมติวันนี้ดอกเบี้ยลดลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ซื้อไม่ซื้อ ซื้อนะถูกเป็นดอกเบี้ยรถยนต์เลยนะซื้อ ซื้อเสร็จยังไงต่อลุยเลยป่ะ เงินเดือนเราต้องขึ้นมุ่งมั่นเลยวันนี้จะทำดีให้เจ้านายเห็น ยอดขายตอนนี้เท่าไหร่นะคะยอดขาย ทั้งปีเลยทั้งปี จะกระซิบไปไหนคะพี่
ถ้าทั้ง <laughs> ถ้าทั้งปีในแผนกก็เซตไว้ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าล้าน
ไม่ไม่เอาเซฟไว้ได้ไหมเอาแบบของจริงอะ กระซิบกลับอะ
ประมาณนั้นครับ
โอเคยอดขายวันนี้เจ็ดร้อยล้านต่อปี มีบ้านละ อยากได้เงินเดือนขึ้นทำให้เจ็ดร้อยล้าน ไม่ทำ วันนี้จะทำพันล้าน แล้วเดินไปบอกผู้บริหารว่า ปีนี้ทำพันล้านขอเงินเดือนขึ้นเท่านี้คุณคิดว่าผู้บริหารยอมไหม ถ้าคุณทำจากเจ็ดร้อยเป็นพันล้านได้รับรองคุณคุยกับเขาเขายอม แต่ถ้าวันนี้ทำเจ็ดร้อยแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ทำเจ็ดร้อยหนึ่งขอเงินเดือนขึ้น ผู้บริหารจะว่าไงคะ สวัสดีลูกเอ้ยใจเย็นๆนะโยมไปเข้าวัดก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบร้อนเมื่อไหร่ทำเจ็ดร้อยแล้วเป็นพันล้านได้เดินเข้าไปคุยได้เลยค่ะเชื่อเลยว่าเขาจะฟังว่าคุณคิดอะไรและทำได้ยังไงอย่าฝันอย่างเดียวนะคะวางแผนนะเจ็ดร้อยเป็นพันไม่ยากแต่ไม่ง่าย ต่อมา หนี้สินเดิม บางคนเนี่ยซื้อบ้านสนใจดอกเบี้ยอย่างเดียวไม่ได้ดูเลยตัวเองมีหนี้สินเดิมเท่าไหร่ แต่มีใครดูฮะ มีใครดูที่ดูหนี้สินเดิมเราเนี่ย แบงค์ดูแน่นอนเลยแล้วเราก็จะบอกแบงค์ว่าไง ไม่ดูได้ไหมรำคาญจริงๆ เขาเป็น วงจรย้อนกลับที่ดีนะคะถ้าเขาบอกเราไม่ผ่านจงรู้เถอะว่าเราไม่รอดอย่าดันทุลังเขาเป็นตัวกรองที่ดีเพราะฉะนั้นจงฟังเขาไว้ ใครเคยกู้บ้านแล้วไม่ผ่านนะยอมรับมาตรงๆเถอะ ไม่มีไม่ยอมรับยอมรับเองก็ได้ เคยกู้แล้วไม่ผ่าน แบงค์บอกมาสามข้อ ทำไงกับสามข้อนี้ ไอ้แบงค์บ้า ทำไมไม่ให้ผ่านโง่หรือไงสามข้อเนี้ยมายุ่งอะไรกับชีวิตฉัน วันนี้จะได้ซื้อบ้านไหม เออไม่ได้ซื้อหรอกถ้าเป็นแบบนั้น ทันทีที่เขาบอกข้อบกพร่องเรา เดินเข้าไปแล้วขอบคุณอย่างมากแล้วเอาสามข้อนั้นวางแผนทันทีแก้ปัญหายังไงแล้วคุณจะซื้อบ้านได้